ต้องมาทนรับฟังพวกนินทาเรื่องของคนอื่น นี่แหละนะเกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องมาทนทุกข์กับคนพวกนี้อีก
ฤาษีหนุ่มกับบุตรสาวเศรษฐี จึงเดินทางไปอยู่ในเขตเมือง
มา อย่ากำมา สวน เร่ง
น้องกับลูกของเราต้องไม่เป็นอะไร เดี๋ยวพี่จะหาที่อันเหมาะให้น้องได้คลอดลูกของเราเอง
นายหญิงไม่ต้องห่วงนะเจ้าคะ ดิฉันจะดูแลนายหญิงเองเจ้าค่ะ
โอ้ย ขอบใจนะนางทาสี
นมัสการเจ้าค่ะ
ภูมิใจพี่เปามากเลยนะจ๊ะ ที่พี่เลือกเส้นทางชีวิต
ในละครเรื่องนี้ นายเปาซึ่งเป็นตัวซี่รับจ้างเช้าจรดเย็น แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำให้เขา
บ้านหลังใหญ่มีอะไรกันจ๊ะ เสียงดังโวยวาย
หนูจ๋ามีอะไร
แม่รอเดี๋ยวนะจ๊ะ
ครั้งในสมัยพุทธกาล ดังต่อไปนี้